ไม่ใช่ได้ตอนนี้นี่ปลาตัง
ไอ้ลูกไอ้ลูกหมานี่เป็นไอ้ปลาช่อนปลาช่อนหัดตัวไหนอึ๊บจึ๊บอ่า เห็นไหม
เห็นไหม
บานสวยเลยนี่นี่นี่
เดี๋ยว มันต้องให้เข้าจังหวะ
อืมก็จังว่า
นั่นน่ะปึ๊บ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 ตรงนั้นเป็นลูกหมาคือปลาช่อน
คือว่าแบบมือนี่ไป
อ่า
ไปเลยสักๆกันเลยนะ
นู่นปลาช่อนไม่ดิ้นเลยเอาเราลองเก็บแหแล้วก็เราเราเรางมทำทำไงทีนี้ วิธีการเก็บ วิธีการเก็บเออปลาช่อนดิ้นจัง <laughs> ปลาช่อนดิ้นดิ้นโอ้ยปลาปลาช่อนปลาช่อน
เดี๋ยวว่าวิธีตัวเลขใน YouTube ไม่ไม่ดีเท่าอ่ะ
มีมาคุณมีมีมีมาครับไอ้นี่สมมติโอ้โอ้ปลาช่อนหลุด <laughs> ไม่ได้ทรมานนะลูกมานะครับนี่เราวิธีการซ้อมทุกคนนะลูกมาเป็นปลาช่อนอันนี้เป็นพระ
พวกพวกนัก จ้าง
ครับตามนั้นแหละวิธีการเก็บแหก็บัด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  อ่าตอนนี้ปลาช่อนเราก็ได้แล้วอ่านี่
นี่ครับปลาช่อนเรานี่ครับปลาช่อนเรา
ไม่รู้มาจากไหน เออปลาช่อนไอ้สงกรานต์โดยเอ่อพลานเบสเออสุดๆเลยครับขอบคุณครับก่อนเบสขอบคุณครับ
ของครับ
ครับ